นี่เป็นปัญหาเขาเรียกว่าผลกระทบจากแผ่นดินไหวคือจิตวิทยาน้อง
มันเป็นเรื่องทางใจ
ถูกไหม
จิตตก
ไอ้น้องไบร์ทดูตรงนั้นมันร้าวไหม มุมนั่นน่ะ ดูเฉียงเฉียงไหม
ในตอนนี้รู้สึกโอนเอ็นไหมคะ
พี่จะพาน้องไปดู บางคนจะไม่รู้ก็ไม่รู้นะ น้อง
ค่ะ
ภาพเหตุการณ์ในจังหวัดหนึ่ง คุณพี่คนหนึ่งเป็นผู้หญิง ท่านผู้ชม คิดว่ามันมีงูอยู่ในโอ่งแน่เพราะโอ่งมันขยับ น้องเห็นยัง
อ๋อยังไม่เห็นคลิปนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมทีมงานเอามาน้องใบยังไม่เห็น
ไหนๆคะขอดูหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้พี่ได้นำเสนอไปแล้วคือคนไม่รู้มันก็ไม่รู้นะ คิดว่ามันมีงูอยู่ในโอ่ง
อืม
เอาจริงๆน้องเห็นแกว่งไหม
อ๋อเห็น
น้องเห็นโอ่งขยับไหม เองเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใหม่น้องไบร์ทตั้งใจดู นั่น นั่นนั่น นั่น นั่น หยิบไม้แล้ว
ลุง อะไรอยู่ในโอ่งอ่ะ โอ่งน้ำกินหน้าบ้านหนูอ่ะโอ่งมันขยับได้อ่ะลุง ตกใจหมดเลย หรอ นึกอะไรมันอยู่ในโอ่งวะโอ่งมันโยกได้อ่ะ โอ่งมันกินหน้าบ้านนะ
เอาไม้เขี่ยขาดู เอาไม้เขี่ยขาตุ่มออกไม้เขี่ยขาตุ่มออกดู จะลงไปด้วยไงเสียไหม
โอ่งอ่ะโอ่งมันวิ่งได้นะ โอ่งมันขยับไปขยับมาแค่ที่ตรงกลางเนี่ย
นี่ เห็นไหม ท่านผู้ชม
โอ่งมันเรียนใช่ไหม
โทรตามแล้วมันมีงูในโอ่งน้องเห็นหรือยัง น้องคิดว่าเป็นงูไหม
จริงๆด้านบนนะคะของที่แขวนอยู่มันก็ไกวนะคะแต่ว่าคุณแม่โฟกัสอยู่ที่โอ่งไงคะแล้วก็อาหารที่กำลังทอดปลาอยู่มั้งคะ
เนี่ยจุดเริ่มต้นเลยเนี่ย นั่น
แกก็เลยแบบว่า <laughs> ไม่ได้สังเกตเลยว่าจริงๆอ่ะเห็นไหมของข้างบนมันก็ไกวหมดอะค่ะทั้งกล้วยทั้งอะไรอะค่ะ
แต่แปลว่า
แกแข็งแรงมากนะใช่เลยไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองเวียนหัวหรืออะไร
ร่างกายแข็งแรงมาก นี่ถ้าเหลือมาข้างบนจะรู้สึกว่ามันต้องมีงูเขียวอยู่บนหลอดนั่นน่ะ กล้วยอีกต่างหากนะ เห็นไหม เอา ตกลง เป็นอันยืนยันว่ากรณีศูนย์ราชการไม่มีอะไรศาลอาญารัชดาไม่มีอะไรถูกไหม ขอให้อยู่ในความสงบท่านผู้ชม ขอให้เราอย่าแตกตื่นจนเกินไป ว่าแต่ น้องรู้สึกง่ายไหม
ง่ายมากค่ะไบร์ทรู้สึกคนที่หนึ่งเลยเมื่อวันศุกร์อ่ะ
วันก่อนที่เคยเกิดตรงนี้น้องก็รู้สึกก่อนจำได้ไหม
ไบร์ทก็รู้สึกก่อนเลยใช่ค่ะ
ขอ